ผู้รับอะครับก็คือนะครับอยู่ที่นะครับ นี่ครับ ตลาดเช้าเวียงจันทน์นะครับ ตลาดเช้าเวียงจันทน์นะครับ ก็สั่งหนูไปนะครับ ไม่ให้หนูนะครับได้รับบาดเจ็บนะครับมี2ที่ด้วยกันนะครับที่
ก่อนดูคลิปอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นนะครับ วันนี้ครับก็เป็นออเดอร์ที่2ของนะครับ ประเทศ ลาวนะครับ เนาะ นี่ครับก็ผู้รับอะครับก็คือนะครับอยู่ที่นะครับ นี่ครับ ตลาดเช้าเวียงจันทน์นะครับ ตลาดเช้าเวียงจันทน์นะครับ ก็สั่งหนูไปนะครับก็คือ20กว่าตัวนะครับเนาะ ก็เคยส่งไปแล้วรอบแรก6ตัวนะครับ แต่ว่าเป็นคนกันเป็นของประเทศลาว วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับว่าเราสามารถ ส่งหนูไทยไปโกอินเตอร์นะครับ ก็คือ ออกไปนะครับ ประเทศลาวนี่ครับเนาะก็ ผมจะส่งผ่านรถส่งไก่ครับ ไปส่งที่ อำเภอ หนองเรือนะครับเดี๋ยวเอารถขึ้นท้ายรถนี้คันนี้ไปนะครับเนาะก็ตอนนี้หนูที่ฟาร์มก็ กำลังติดตั้งระบบน้ำอยู่พอดีนะครับ ก็มีนะครับโทรศัพท์มาสั่งหนูจากประเทศลาวนะครับ ก็ไปส่งที่ตลาดเวียงจันทน์นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปส่งก่อนครับ ก็ เอาไปส่งที่รถส่งไก่นะครับของทีม ล่าส่งไก่นะครับ ปกติผมจะส่งเดชานะครับ แต่ว่าเดชาคือไม่รับส่งต่างประเทศนะครับ ตอนนี้ก็ มีหนูนะครับมีในส่วนของล่าส่งไก่เขาก็ส่งนะครับ ไปเวียงจันทน์นะครับ ไปประเทศลาวครับ ก็ อ้าวอันนี้ก็คือตัวป่วนครับ ตัวป่วนจะไปส่งมานี่ รอก็จะไปส่งหนูนะครับ ที่ อำเภอหนองเรือครับ ผมอยู่บ้านแท่นนะครับชัยภูมินะครับ จะไปส่งหนูนะครับ ที่ อำเภอหนองเรือนะครับ เพื่อส่งต่อไปที่ เวียงจันทน์ประเทศลาวนะครับเนาะก็การเดินทางน่าจะมา1วันพอดีนะครับเนาะก็ไม่ไกลนะจากนี้ไปนะครับ จากชัยภูมิไปประเทศลาวก็ประมาณเกือบ300กิโลนะครับ ไม่ไกลนะครับเนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงผมอัปเดตคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ก็คือหนูไทยได้โกอินเตอร์แล้วครับ สวัสดีครับ หนูพุกใหญ่ชัยภูมิทเทนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีก่อนดิสวัสดีสวัสดีก่อน <laughs> เอายกขึ้นรถเลยลูก อ่ะยกขึ้นอ่ะถ่ายไปด้วยหน่อยยกขึ้นรถก่อน ถ่ายทำตอนยกขึ้นรถ ไปก่อน จับหนูนะ หนักมากครับแล้ว ไป อะไรครับ
ไปเลย
ไป นี่เราถึงอำเภอหนองเรือแล้วนะครับเรากำลังจะมา ส่งไก่ว่ามีงานไว้มีงานน้ำไว้ อ๋อมีงานครับเราไปกินเราไปกินตันชูนก่อนเนาะ
มาลำ
ส่งหนูแล้วเราก็ไปฟังคุณเนาะ เอาไปยังเล่นหมูตายกูคือส่งหมกแทนมันนี้แล้วท่านในอาบน้ำอยู่ นะครับปกติก็จะส่งรถส่งไก่เดชากันตรงนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ก็คือส่งทีมล่านะครับทีมล่า เราก็จะไปฝากนะครับฝากรถส่งไก่นะครับฝากรถส่งไก่จะเป็นทีมล่าไก่ชนนะครับก็จะเป็นรถทัวร์ครับรอบนี้นะครับ ก็จะมีคนรอรับนะครับอยู่ที่อำเภอหนองเรือนะครับอยู่ที่ร้านเกียงเจริญนะครับ ถ้าใครอยู่แถวนี้นะครับก็มาส่งที่ได้นะครับล่าทีมล่าส่งไก่ครับก็ราคาค่อนข้างถูกครับล่าส่งไก่ ก็จะมีนะครับลุงนอนมานอนเฝ้าอยู่นี่นะครับ มันลุงไม่อยู่เหรอ อยู่มั้งหนุ่มโอเค แม่ทีวีลงมาเลยนะ ไปคนเดียวเอง ชิบ เลือดยัง เยอะทางข้างหลังไง ครับ มาดูนี่เข้ามาดูนี่มาใกล้ๆนี่
นี่
เราจะไปส่งที่ เวียงจันทร์ครับเวียงจันทร์เนี่ยเวียงจันทร์ตลาดเวียงจันทร์หนูเราได้โกอินเตอร์แล้วครับก็มาฝากกับลุงไว้
โอ้ยหนักชิบหายเลยมันเตะมันไม่หายเลย
เออ
มาไม่หิ้ว
เอาของเงินไหม
มาหิ้วมาหิ้วไม่เอาตังค์
เจ้าบ่าวครับ คุยกับเขาแล้วเนาะ
อันนี้1,000ค่ะนี่500
สว่างพุทธธรรม
โอเคครับตอนนี้เราก็ส่งหนูเสร็จแล้วนะครับเราจะไปเที่ยวงานต่อนะครับพอดีมาเจองาน อะไรไม่รู้อยู่ที่หนองเรือครับตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเรากำลังจะกลับรถไปเที่ยวงานต่อนะครับ ก็นี่ครับก็คือนี่ธุรกิจการเลี้ยงหนูนะครับ ก็ ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาครับประเทศเราก็เริ่มที่จะเริ่มเอาไปเลี้ยงครับ นะครับ คนไทยเราคนเราก็เลี้ยงเยอะครับตอนนี้เริ่มเลี้ยงเยอะแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ถามว่าพอกับเพียงพอกับตลาดยังครับยังนะครับ เพราะว่า ก็โดยส่วนใหญ่ครับ คนอีสานจะกินหนูนะครับ แต่พอเช็คดูจริงๆครับ มันไม่ใช่แค่คนไทยหรอกครับ มันไม่ใช่คนอีสานครับ ก็คือภาคไหนก็กินหนูครับตอนนี้ครับผมไปภาคกลางก็กิน นะครับ ภาคเหนือก็กินนะครับ กินเกือบทุกภาคครับ ภาคใต้ก็กินนะครับเหมือนว่าไม่กินภาคใต้ก็กินนะครับหนูนะครับ ผมไประยองก็มีคนสั่งหนูไประยอง นะครับ มันไม่ใช่บอกว่า หนูอะครับ กินแค่ภาคอีสานไม่ใช่นะครับ ตอนนี้หนูก็คือแพร่หลายกินไปหลายภาคเพราะว่า ทำอะไรกินก็อร่อยมันเป็นของป่าเนาะมันใช้ได้นะครับ ยิ่งหนูพุกเราเลี้ยงด้วยโอ้โหยิ่งมันทั้งปีนะครับเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวนะครับ งานนะครับ อะไรไม่รู้ครับหาของกินก่อนนะครับหาของกินก่อนซะหน่อยนะครับ
ลองท้อง
หาของกินพองท้อง
ลองท้อง
หาของกินพองท้องก่อนนะครับ
เอาอันนี้เราเล่นอยู่ด้วย
น้องเคอร์บอกว่าหาของกินพองท้องก่อนนะครับ ก็
เราต้องหาของกินรองท้อง
โอ้ก็ว่าเล่นเล่นสุดๆนะ
เราเฮาก็ว่าเล่นซื่อๆนะครับ เดี๋ยวเฮาหาที่จอดรถก่อนนะครับเฮาก็จอดรถ ตรงนี้ได้ไหม
อู้หมอลำ
ไม่ได้ครับ
จัดใหม่จัดใหม่
ไปหน่อยหน่อยนึงไปหน่อยนึงครับ แผนไปทางหมอลำตอนนี้ โอเค หาที่จอดรถก่อนนะครับ
ดูครับ
สักครู่สักครู่สักครู่เจอแล้วครับที่จอดรถครับผมถอยก่อนนะครับ เย็ดเคมาตาฟักเกอร์ แมว
แล้วทำไมไม่เข้าไปข้างในนะมันเป็นรถจะมาจอดได้หรือ
ไม่ได้เข้าไม่ได้ครับ โอเค
อ๋อ
นี่ครับโอเค จอดนี่ก่อนโอเค ไป
ตอนนี้ลงให้แม่เลย
ลงไป เย็ดเคมาตาฟักเกอร์ ไป โอเค
ให้พ่อไป
ครับ โอเค ไปดูหมอลำยั่วๆนะครับ เรา หลังจากส่งไก่ได้ตังค์แล้วนะครับ ส่งไปประเทศลาวนะครับ เราก็มา ดู หมอลำครับหาอะไรกิน เซิร์ฟๆเนี่ยจังหน่อยนะครับเนาะ โอ้ร้านนี้น่ากินอร่อยนะครับ โอเคนะครับ ก็ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปหาอะไรอร่อยๆทานก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูหมอลำต่อนะครับ วันนี้นะครับฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นก็ สวัสดีครับ
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง